สำบายดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปายมื้อนี้สิพาพี่พาน้อง ไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะไปหาหน่อไม้พี่น้องไปหาหน่อไม้ขึ้นภูเนาะพี่น้องเนาะหลังจากห่างหายมาโดนบ่ได้ขึ้นมาหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิพาไปขึ้นภูไปหาหน่อไม้พี่น้องหาหน่อไม้มาแกงแลงแล้วว่ามันสิได้หรือบ่ได้เนาะไปติดตามรับชมกันเลยเนาะตามไปเลยพอไปฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็เริ่มต้นกันที่ กอแรกเลยพี่น้องเลยนี่เห็นแล้วนอหนึ่งพี่น้องนี่แน่หน่อยก็ยามัน ยามนี้มันยามหายากพี่น้อง มันก็นอน้อยๆล่ะช่วงนี้เอาเบิดเอาเบิดพี่น้องเอาเบิดพอได้แกง นอเดียวนี่ฮักโป๊ะโป๊ะพูดแล้ว <laughs> ย่างไปกอที่สองพี่น้องโอ้ยละกักสากอยู่เทิงๆพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ละปีแล้วละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจะได้กันไรมาจากไหนเนาะ นอหน่อยก็สร้างมัน ปีนพุ่นน่ะโอ้ย เบิ่งสภาพข่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่ หลายนอ เอิ้น มีการปอกเอาอีกเนาะพี่น้องเนาะหักเอาบ่องมันหั่นน่ะมันนอยาวได้ <laughs> มันนอใหญ่แฮงอะนะพี่น้องโอ้ยเบิ่งสภาพข่อยหลอดบ่เนาะหลอดบ่เนาะสงสัยมื้อนี้ลวงข่อยมาพี่น้องเอ้ย ไปก่อได้กักซากพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มีแต่นอใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยหักเอาหักเอาโอ้ยแนมหน้าแนมหลังเนาะ ไม่ไผเข้าหมานเฮาแล้วพี่น้องเอ้ยหมานเฮาแล้วว่าซั่นเว้าผู้เดียวนะไปหาผู้เดียวเด้มื้อนี้ เอิ้นย่างผู้เดียวก็หวกหน้าเดียวหลังเนาะพี่น้องเนาะของแนวไปผู้เดียวหั่นนะบ่มีหมู่มื้อนี้หมู่บ่ไปนำ นางดำดวนก็บ่ไปนำนางดำดวนเมื่อยมื้อนี้ปวดหัวว่าซั่น ก็ไปกับพ่อ ก็มาเจออีกหน่อหนึงพี่น้องเอ้ยปาด โศกเข้าข้างแล้วเด้นี่พี่น้องเอ้ย คนบ่เข้าหั่นนะมันก็เลยได้ ส่ำนี้ก็ใหญ่เติบแล้วพี่น้องเอ้ยส่ำสิแกงทุบๆๆบัดนี้แสบเซยพู้นแหล้ว พ่อย่างไปอีก สงสัยเห็นหนอได้ก็อุ้ยอุ้ยหลายหลายหลาย ย่างไปบ่ได้จ้อยบัดนี้ <laughs> โอ้ย เขาก็ได้ก็บ่เห็นเขาก็ได้ก็บ่เห็นบัดนี้ ไปส่องหา ไปสั่วหาก็ยังบ่เห็น นั่นแหละเขาบอกว่าเห็นก็อย่าปากเขาบอกบ่ให้เว้า มีแต่ว่า อือเงียบในใจก็แล้วกันหั้นนะผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าอันนี้ว่าแต่เห็นไหมอีช่างอู้หลายหลายหลายว่าซั่นเว้าผู้เดียวนะลืมคิดพ้อว่าเขาบ่ให้ท้วง <laughs> มาก่อนนี่ก็บ่เห็นอีกพี่น้องเอ้ยเหี่ยวเหมือนเดิมพี่น้องโอ้ย คิดว่าสิได้อีกบ่น้อนี่ บ่ทันพอแกงเด้พี่น้องเอ้ย มันก็แหลดแห้งนะมื้อนี้แหลดแห้งๆคิดว่าแต่เจ้าของสิเหี่ยวพี่น้องเอ้ยพ่อย่างไปที่นี่เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเออเงิน เห็นว่าสิบ่ได้แกงไล่แกงคักๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เว้าผู้เดียว ก็สิไล่แกงแล้วล่ะมื้อนี้นี่ย่างมาอีกเห็นอีกหน่อหนึงอู้หน่อใหญ่โอ้ยจะปากจะปาก <laughs> ลืมลืมลืม เว้าเว้าได้ใจอะนะน้อยใหญ่น้อยใหญ่วะ <laughs> ไม่ใหญ่แห้ง ซับทำไมซับทำไมล่ะซับเอาเออเป็นเรื่องธรรมดานะพี่น้องเนาะถ้าเฮาไล่นอซ้ำนี่ยามนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนอใหญ่แล้ว
เป็นเอา
ถ้าไปเปรียบเทียบใช้ยามมันบ่อึดบ่อยากยามหน้าน่ะโอ้ยซ้ำนี่ หางตาบ่แนมดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าซ่าน โอ้ใหญ่คัก
พู้นแหล้ว
อากาศร้อนเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็โอ้ยหาหลายสิเมื่อแล้วบัดนี้ไปกำลังสิย่างเมื่อเฮ้อเห็นแล้วนี่นอหนึงเอ้ยก้อนหนึง ประมาณสี่ห้าแหนงนี่ล่ะเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนข้าวหนึง หมุนเอาพี่น้องเอ้ยยามนี่ต้องหมุนอย่างเดียวพี่น้อง มันสั่นก็บ่ได้แกงเด้หมุนเอาละ เออน้ำก็อย่ามันดึงออกหมุนเอาเออ หมุนเข้าไปลางเทื่อก็ แขนแขนบ่ลงเอาหัวเขานำ <laughs> โอ้ยลาคอยด่าคอยพี่น้อง <laughs> จะอ่อนหลากจะคล้องพี่น้อง <laughs> ลาพี่น้องเอ้ยหมุนเอาหมุนเอายามนี่เฮาต้องหมุนอย่างเดียวถ้าเฮาบ่หมุนเฮาก็บ่ได้กินเด้ เพิ่นก็ดีใจแฮงเนาะเพิ่นเห็น สี่หาแหนง น้อยๆก็ว่าใหญ่แล้วยามนี่ สิว่าน้อยบ่ได้ใหญ่บ่ได้เอาอย่างเดียวพุ่นเบิ่ง หน้าข่อยโอ้ <laughs> เบิดสภาพเลย ไปเมื่อเมื่อว่าเว้าผู้เดียวนะเมื่อหรอกว่า แลดหลาย นี่ทางเมื่อเจออีพี่น้องนี่โอ้ สู่เขาค้างอีดีมื้อพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่เป็นตาได้แกงเด้พี่น้องเอ้ยได้แกงเซยพุ่น ใหญ่เติบแล้วสวงนี่ ตั้งกล้องหักเอาก่อน มากันยางมาก็จะเข้ากล้องนำพี่น้องเอ้ยมาก็ได้ <laughs> เข้ากล้องนำแน่เข้ากล้องนำแน่พุ่นว่าเออเข้ามาติล่ะพุ่นแล้วบอกกับหมาเด้อพี่น้องหนึ่งไปหนึ่งมาเฮ้อบาดมือจ่อยเซ็ตบาดนี้โอ้ยอย่าอย่าเจ็บเลยอย่าเจ็บเลยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังวะ หักเอาหักเอาอยากเมื่อแห้งได้บัดนี้แหลดแห้งพี่น้องเอ้ยเข่าก็หิวบัดนี้ น้ำก็หิวโอ้ยคลิปนี้จบสำนี้ก็ได้พี่น้องเด้อมันพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยไฟเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพุ่นได้หลายเติบอยู่ซับสิแกงพี่น้องเอ้ย ไปก่อนบ๊ายบาย